ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ครูมัลลิกาถามเด็กนักเรียนว่านักเรียนทุกคนคะผลไม้อะไรเอ่ยสีเขียวอร่อยมาก เด็กชายดำตอบมะม่วงครับ เด็กหญิงเด๋อตอบองุ่นสีเขียวค่ะ สุดท้ายเด็กชายแดงตอบแอปเปิ้ลเขียวครับ ครูมัลลิกาก็ได้เวลาเฉลยเอาละค่ะที่ตอบมาผิดหมดค่ะ แต่นักเรียนไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะถือว่านักเรียนมีจินตนาการที่ดีมากๆเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือฝรั่งค่ะ เด็กชายแดงก็แบบตะหงิดตะหงิดอยู่ในใจแล้วไอแอปเปิลเขียวเรามันผิดตรงไหนวะ เลยถามครูกลับคืนว่าครูครับแล้วคุณครูรู้ไหมครับผมเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วคลำอะไรอยู่เอ่ยมันเป็นลำยาวๆแข็งๆ หัวมันนุ่มๆและผมก็จับมันเล่นทุกวันด้วยครับ ครูได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นเลยทีนี้โกรธหนักมากนายแดงในห้องเรียนเธอยังทำทะลึ่งอีกเหรอเธอนี่แย่มากๆเลยนะไม่ตั้งใจเรียนแล้วยังลามกอีก ไม่ไหวเลยจริงๆลามกมากๆนะ เด็กชายแดงยิ้มแล้วพูดว่าครูตอบผิดครับแต่ครูไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าครูมีจินตนาการที่ดีมากๆส่วนคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ดินสอครับ โอ้ เด็กชายแดงย้อนครูณโรงอาหารโรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กชายแดงพูดครูครับผมมีเรื่องจะฟ้องครับครูเพ็ญศรีตอบจะฟ้องอะไรกันอีกล่ะ ในห้องเรียนก็ฟ้องกันทั้งคาบแล้วนี่เวลาพักเที่ยงครูกำลังจะกินข้าวยังจะตามมาฟ้องอีกเหรอให้ครูกินข้าวก่อนได้ไหม เด็กชายแดงพูดเอาอย่างนั้นเหรอครับครูมันจะดีเหรอครับครูเพ็ญศรีตอบอย่างไว ดีสิตอนนี้ครูหิวมาก เวลาผ่านไปสักพักอ่ะครูกินข้าวเสร็จแล้วมีอะไรจะฟ้องล่ะเด็กชายแดงตอบมาเสียงอย่างดังคือว่าข้าวที่ครูกินไปเมื่อกี้หมามันเลียทั้งจานแล้วครับครูครับ เมื่อไรเปิดเทอม เด็กชายแดงโทรไปที่โรงเรียนระหว่างปิดเทอม สวัสดีครับคุณครู ครูที่อยู่เวรรับสายปุ๊บมีอะไรเหรอลูก เด็กชายแดงถามด้วยความสงสัยเมื่อไรโรงเรียนจะเปิดครับ ครูที่อยู่เวรตอบกลับใจเย็นๆนะลูกยังอีกนานอยากมาโรงเรียนแล้วเหรอเด็กชายแดงรีบตอบกลับเปล่าครับผมกลัวมันเปิดเร็วไป เงินกับสมอง ครูสมศรีถามนักเรียนในชั้นเรียนว่านักเรียนคะนักเรียนจะเลือกอะไรระหว่างเงินกับสมอง เด็กชายแดงตอบผมเลือกเงินครับ ครูสมศรีเห็นต่างแล้วตอบกลับไปว่าแต่ถ้าเป็นครูครูจะเลือกสมองนะเพราะถ้าเรามีสมองเราก็สามารถคิดทำนั่นทำนี่ได้ เด็กชายแดงได้ฟังแล้วก็รีบตอบกลับอย่างไวเลยว่าใช่ครับทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองไม่มี โอ้เจ็บจี๊ด เด็กชายแดงว่าครูไม่มีสมอง